เอาละครับผมก็สวัสดีครับผม SHADOW TH ครับก็วันนี้มาดู PVP สัปดาห์นี้กันดีกว่านะครับ ขอโทษที่ลงช้านะ เจอทีม King Away ไปครับ ครับผม ทำไมผมถึงเล่นยานเก็บเกราะนะฮะขอพูดง่ายๆเลยก็คือ ยังไม่มีของนะฮะ
여긴 내가 맡겠습니다.
แล้วก็ บอกได้อย่างนึงคือตั้งแต่ยานนี้เข้ามานะฮะ โทรศัพท์ผมเริ่มจะมีอาการแหลกแล้วนะฮะ ตัวละครเยอะเกิน ลงคุยลงมา ช็อตไปดิ ไม่นะคิง โถ่เว้ย เออ นั่นแหละนั่นแหละโดนทุกอย่าง ไม่นะควีนอย่าเพิ่งตาย ยกไป ถอยกลับไปพวกเธอไม่ต้องอยู่แถวนี้หรอก อ้าวกาอื่นลงมาเบิร์ดหน่อยกาอื่นลุกลัก ต่อไปจะเป็นใครได้ครับนอกจากพี่คิงครับ มาเกเรกันดีกว่า โหดูสตัวเต็มเลยฮะ โหดูหน้าจอโอ้โห ไม่รู้ในคลิปจะแหลกแค่ไหนอะแต่ขนาดหน้าจอยังแหลกอะตอนเนี้ย สุดยอดสุดยอดไปเลยฮะ
초코나라의
โอ้โห สาด skill กันมันครับจังหวะนี้ ไอ้นี่ก็หลับจริงเลยโอ้โห เอาโยนคอร์สไปดิลิงเซนนี่ซ้ำศพนี่ น้องไนท์น้องไนท์สุดยอดอ้าวลูกคาด นี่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 แน่นี่แน่ นี่ โอ้ย มาดิโมเน่ไรเดอร์คิก <laughs> ตั้งชื่อให้ใหม่เฉย อะไรโมเน่อยู่ข้างหลังตายฮะ นี่แน่เอาอันติกาอื่นครับเทเลซิโม สุดยอด กว่าจะหาทีมได้สัปดาห์นี้มันนานนะฮะแล้วก็เจอยูมินาเวกเฮ้ย มะเร็งฮะ คำนี้ใช้ได้เสมอฮะ มาดูกันว่าเราเล่นยังไงนะฮะเวลาเจอยูมินาเวกนะฮะ วิธีชนะยูมินาเวกมีกฎข้อเดียวเท่านั้นครับแท้งต้องอยู่บนมืออย่างน้อย 1-2 ตัวฮะ พร้อมกับควีนยังไงล่ะ ใบไป เสียงคุ้นๆ ซิกมา นี่ไง เฮ้ยทำน้องตายนี่หมัดลมหมัดลมคมกิบหมัดลมคมกิบ ซิกมาตายปะน่ะตายแล้วมั้งน่ะ โอ้แหลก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  โอ้ดูดิโอ้โหเรียกทหารมาแล้วครับ อุ้ยอติยูมินาเวกโอ้ยไม่เป็นไรครับลุกฆ่าสวนกันไป ช็อตช็อตช็อตเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยใต้บ้านใต้บ้าน เฮ้ยโอ้โหอยู่ใต้ยานแล้วไม่เป็นไรต่อยลมต่อยลม support ตายหมด นี่ไงระเบิดใส่โมเน่มา โมเน่เอาผลักเข้าบ้านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผลักเข้าบ้านเวแล้วเวแล้วโอ้ระเบิดเข้าไปไม่เป็นไรโอ้แทงเฮ้ยควีนไม่โดนอะไรควีนไม่โดนอะไรเลยยังพอไหวอยู่ ผลักกลับไปยาน นิดนึงนิดนึง ฮะ ลงตัวฮิวมา เกาะหน่อยลูกรัก เฮ้ยตียูมินาจะมาแล้ว ควีน ลุกคาดไป อ้าวเฮ้ย โอ้ยโดนอีกไม่เป็นไรช็อตอยู่ช็อตอยู่ช็อตอยู่ โมเน่แล้วจะคลิกครับ กาอื่นลงมาสวนเว้ยเฮียฝั่งนู้นซับโคตรเยอะเลยว่ะไม่เป็นไรครับนี่รอยแยกมิติชื่ออะไรวะติลืมไปละ
너무
โหอันติครับอันติใหญ่เลยยูมินาเขาไม่ตายดูดิทุกคน เฮียสัปดาห์นี้ยูมินาแม่งโกงเกินจริงๆอ่ะ เรียกคอสทำไมอ่ะ ตัวละครอาจจะ1-1ไม่ชนะแต่เราเน้นเรียก ตัวละครมาเยอะเว้ยมาดิมาดิเทเลซิโมไปดิ เอาดิเอาดิ แหล่งกำเนิดพลังชีวิต อ้าวตายยูมินาตายแล้วเสร็จโจรครับจังหวะนี้โจรขึ้นบ้าน ตายซะ โหไนท์ฟาดครับ สวย เอาละ อีกตาหนึ่งครับนี่เป็นตาสุดท้ายของวันนี้ของผมนะ ที่ผมอัดไว้นะครับ มา เจอแต่ MK2 นะเห็นไหมเดี๋ยวนี้ผมแบบMK2 อีกแล้วเหรอ ก็ นะครับเราก็จะเน้น ดูเชิงกันอยู่อย่างนี้แหละครับ มาดี ก็มาดิครับ ช็อตไปก่อน โอ้มาเกเลยแถวนี้ไวยังเลย รีบไปไหน ส่งโมเน่ไป หลีเซเอ็นต่อ หรือเปล่าอ๋อไม่ พี่คิงเกเรกลับ โอ้ยมาครับแล้วลอกโอ้โหใช้ได้นี่ นี่ครับใช้เก็บเกาะครับสามารถช่วยคุณได้นะเวลาทหารรวมอยู่หน้าบ้านครับก็ผลักออกไปฮะ เฮ้ยเฮ้ยฝั่งนู้นโถมเฮ้ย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  โถมอะไรเยอะขนาดนั้นวะน่ะโอ้แหลกแหลกจ้าแหลกจ้าแหลกจ้า เอาดิทำไรเว้ยกาอื่นยังอยู่ยิงช็อตไปช็อตไป เอาดิเอาดิโหเอาตึงเอาตึงเยอะเยอะเยอะเอาเยอะเอาเยอะ เฮ้ยเฮ้ยเอาดิ พากลับไป สวยโอ้ยเซลลินเซลลิน โมเน่ไปรับก่อนโอ้ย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  โอ้ยตายไม่เป็นไรสไลด์ไปตายไหมน่ะไม่ตายด้วยเซลลินเขาไม่ตายครับ โอ้ยฮิวอีกแล้วไม่เป็นไรหมัดลมหมัดลมหมัดลมต่อยจะตายแล้ว หายนะระวังมิติ นี่ไง ขอปั๊มคอร์สหน่อยนะ ปั๊มคอร์ส หน่อยนึงหน่อยนึงไหนฟาดหรือเปล่าอ๋อไม่เอาคุยลงมาครับพร้อมกับโมเน่ เกมยื้อเกมยื้อหน่อย เฮ้ยเฮ้ยบ้านโอ้โหเลือดบ้านเลือดบ้านเราโอ้โหไปครึ่งหลอดแล้ว ครึ่งหลอดจากทั้งหมดครับต่อยกับหลังไปสวยลุกคาด นี่นะนี่นะนี่นะลุกคาดไป มาหิวต่อโอ้โหโมเน่เลยคลิก โอ้โหลอยบ้านลอยบ้านเยอะเกินลอยบ้านเยอะเกิน ลอยบ้านกลับครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นอะไรไหมครับไม่ต้องดูครับไม่ต้องสนใจครับตรงนู้นปล่อยไปปล่อยไป มาดิโมเน่ไรเดอร์คลิกกูใช้ได้เอาดิกะเอ็นบอกเพเลซิโมไปก่อน โยนคอร์สอีกครั้ง ฟาดลงไปซ้ำช่วยช่วยลูกค้าซ้ำอีกทีนึงครับมาดิเอาดิเอาเฮ้ยเฮ้ยพลิกนะเว้ยพลิกนะเว้ย เอาดิเอาดีพลิกนะเว้ยพลิกนะเว้ยหมดคางฟรีครับดูหมดคางฟรี <laughs> หมดคางฟรีครับอ๋อหายนะระวังวิติ ใครส่งอะไรส่งไหนมาข้างหลังทำไมวะเรียบร้อยบ้านแตกฮะ โอ เค